ตอนนี้เราเข้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
โบถ่ายกล้องให้พ่อหน่อยดิเนี่ยถ่ายไง
ไหน
เดี๋ยววันนี้จะลากเจ้ายิ้มไปโบสถ์
นี่มันถ่ายอยู่แล้วนี่พ่อกดไปโดนแน่เลย
ยิ้ม
ฮะ
ไปโบสถ์กับพ่อ โอ้ย20 ปีแล้วไปไปไป
โอ้โห
จะได้เป็นสิริมงคล
โอ้โหมันมือชกอีก
ไปเร็ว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 
ไม่ไปไม่ได้เหรอ
ไป
อะไร
จะได้เป็นสิริมงคล
ตัวไปป่ะตัวไปเขา
ไป
ฮะ
ป่ะ
หนูต้องไปไหมพ่อ
ก็ไปครับไปเป็นเพื่อนมันก็พ่อก็จะถ่ายเองเป็นแบบเป็นไงอะเหมือนกับว่าอัดไว้เป็น อะไรอะหลักฐานสำคัญว่า ได้ลากกันไปโบสถ์แล้วแล้ว
ตายตาย
อันนี้เขาเรียกว่าพาไปล้างบาปเหรอพ่อ
มันยังไม่คงไม่ล้างอะแต่ครั้นี้ว่าพามันไปให้มันเริ่มต้นใหม่
ไม่ใช่
ล้างความชั่ว
อ๋อ
ให้มันไปนับหนึ่งให้ไปนับ
อะไร
นับหนึ่งพร้อมไหม
หนึ่ง
อะไรวะตัว
ไม่รู้อยู่ดีพ่อก็มาเรียกเขาเนี่ย
แล้วตัวเคยเข้าไหมโบสถ์คริสต์เนี่ย
ไม่เคย
เฮ้ยเขาก็ไม่เคยเข้าเราเข้าไปแต่ง
จริงเหรอตัวไม่เคยเข้าเหรอตัวเป็นคนตัวเป็นนับถือ
โอ้20 ปีแล้วพ่อมาลากอะไรไปวันนี้ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเขาพาตัวไปแต่งงานแบบคนคริสต์เลยเอาไหม เฮียหน้า ไปเที่ยววัดคริสต์กันดีกว่า
ทำไมโบสถ์เขาเข้าเย็นจังอะพ่อ
เขาเข้ากี่โมงจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ก็น่าจะประมาณถ้า6 โมง 6 โมงครึ่งคงจะ6
โอ้โห
โมงไปแล้วก็ต้องไปตั้งแต่แรกจนจบ แม่ง20 ปีแล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่เรียน แม่งก็ไม่เคยไปเลย จบจากวัดไปโตมาไม่เคยไปแตะเลย
เดี๋ยวต้องบอกก่อนต้องบอกงี้ก่อนว่าพี่ยิ้มเป็นคนคริสต์นะเป็นคนคริสต์โดยกำเนิดเลยศาสนาคริสต์เลยบัตรประชาชนเป็นคนคริสต์เลย
ทำไม ก็นั่นแหละเองลองไปดูนับหนึ่งก่อน
เดี๋ยวต่อไปทุกวันศุกร์วันอาทิตย์ตัวอาจจะไปกับพ่อก็ได้นะ
ใช่เดี๋ยวก็ต้องมีนับสองนับสามนับสี่
20 ปีครั้ง
เรามีเวลาแล้วก็เริ่มเข้าหาพระมั่ง
โอ้โห
เพราะว่าต้นตระกูลเรามันคิดตลอดไง
ตาย
พ่อกับแม่ของพ่อก็เป็นนับถือคริสต์เหรอ
ถ้าเกิดต้นตระกูลของพ่อนะมันคิดหมดอ่ะ
พิธีทำยังไงอะไรยังไงมั่งเดี๋ยวต้องให้พ่อบอกนะ
ก็เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู
แต่ว่าก็เป็นครั้งแรกของตัวใช่ไหม
ใช่
ครั้งแรกในชีวิตด้วยเลยใช่ไหมไม่เคยเข้าเลยใช่ไหม
ไม่เคยเข้ามาเลย
ก็เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายในโบสถ์ใหญ่เราจะอะไรก็คือเอาแนวให้หมด
คนคือ ถ้าจะแต่งงานแบบคริสต์อะตัวต้องเข้าศาสนาคริสต์ก่อนตัวถึงจะแต่งได้ไม่งั้นเขาไม่ให้แต่ง
แล้วทำไมแม่ไม่เห็นเข้าศาสนาคริสต์เลย
แต่ก่อนมั้ง
แม่ตัว
เขาก่อนนี้เขายังไม่เข้มงวดเดี๋ยวนี้เขาต้องเข้มงวดอย่างน้อยสุดคุณก็ต้องไปเรียนคำสอน ตอนนี้เราเข้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ
ร้อนร้อน
ของขึ้น
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ของขึ้นของขึ้น ไป
ไปลงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ไปดูซิเป็นยังไง
พ่อมันร้อนเดี๋ยว
อยากยา
โอ้ย
อารมณ์ไม่อยากยา
ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นลูกไม่ต้องดิ้น
อารมณ์ไม่อยากยา
ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น แหมของขึ้นไง
อันนี้องค์ไหนเนี่ย
พ่อนิโคลัส
อ๋อ
วันนี้นะฮะ
โอ้โห
พ่อก็ดีใจมาก
โอ้นี่เป็นช่องพ่อเลยนี่หว่า
นะครับ ที่ได้
ลูกชาย
ลบเล้า
โอ้ย
นี่ไอ้ลูกชายหัวดื้อ
โอ้ย
มาโบสถ์จนได้นะฮะวันนี้พ่อดีใจมาก
เสร็จยังเนี่ย
แล้ววันนี้พ่อก็มีหลานที่จะมามัคคุเทศก์ใช่ไหมฮะนี่
อ๋อ
เป็นมัคคุเทศก์วัดเหรอ
น้องปักน้องปักน้องปักฮะน้องปักเป็นหลานพ่อเอง
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มัคคุเทศก์นี่คืออะไรครับ
คุณพ่อนิโคลัสครับ
อันนี้คือพ่อนิโคลัสน้องๆอาจจะงงๆคือใครอะไรยังไง
น้องปักบอกรายละเอียดลูก
คุณพ่อนิโคลัสเป็นบุญราศีอยู่ในสมัยสงคราม
สงครามโลกครั้งที่สอง
ครับประมาณนั้น
อันนี้คือที่แฟนเขาชื่ออังสุมารินใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ไม่เกือบจะได้ความรู้
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เกือบจะได้ความรู้แล้ว
เอาให้แน่ๆลูกเอาให้แน่ๆลูกแล้วเขาทำไมถึงได้เป็นบุญราศี
อ๋อ
เขา
ครับ
ได้ไปติดอยู่ที่คุกแต่เขาก็ได้ช่วยเทศสอนคนที่อยู่ในคุกจนกลับ
ไปเผยแผ่ศาสนาใช่ไหม
ใช่จนกลับใจได้บวชอยู่ในคุก
ทำไมถึงติดคุก
ก็เมื่อยุคนั้น
ยุคนั้นเขา
เขาไอ้นี่ไงฮะ
ไม่เอาศาสนา
เหมือนกับเขากีดกัน
กีดกันศาสนาใช่ไหม่
ใช ถ้ากด
มาโอ้วันนี้เหมือนกูโดนพ่อบังคับ
ได้
พระเจ้าทั้งหลายพระองค์เทพบิดาพระนามองค์ที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินมันถวายโปรประทานอาหาร
พาไป
มัคคุเทศก์เขาจะพาเราไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์
ตรงไหนตรงนี้ก็ได้พ่อชวนแล้วเขาไม่ขัดพ่อนี่พ่อดีใจ
โอ้ย ไม่ได้ไม่ขัดยังไม่ทันเอ่ยปากเลยพ่อลากขึ้นรถไปแล้ว
ยังลูกยังลูก
มันรู้สึกกับไหนก็ไม่รู้
ยังลูกยังลูกไม่ต้องขนลุกลูก
เหมือน
ถ้าขนลุกก็อาจจะปวดท้องขี้ลูก
กับว่า พ่อบีบคอเขามาเลยอ่ะตัวและนี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ ซึ่ง
น้องปังบรรยายหน่อยสิลูก
เราก็เปิดเข้ามาโดยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ขออนุญาตใครเลย
นี่ คือสถานที่ก็คือเรามาเย็นแล้วเนี่ยนี่ที่ไหนครับหนูปั๊ก
นี่คือพิพิธภัณฑ์365 ปีครับของวัดมนตรีโต
โอ้
ประวัติเกี่ยวกับอยุธยาการเผยแพร่ศาสนาที่อยุธยาครับ
นี่น้องปังเขาบอกว่านักบุญเปโตนะครับ
อันนี้คือนักบุญเปโตร
นักบุญเปโต ก็คือว่าสถานที่
เป็นชื่อเดียวกับโรงเรียน
ในละแวกนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นอาณาจักรของท่านก็คืออาณาจักรของนักบุญเปโตครับ
อืม
แล้วก็โรงเรียนนักบุญเปโตวัดนักบุญเปโต
ยิ้มก็เรียนที่นี่ด้วยใช่ไหมพ่อ
โอ้โห
ใช่แล้วเขาเรียนตั้งแต่อนุบาลเลยตั้งแต่เกิดเล่ยเขาอยู่ที่นี่มา
นี่ก็ยิ้มก็ ใช ก็ถึงได้บอกว่าวันนี้พ่อดีใจมากไงที่ว่ามันจากที่นี่ไปตั้งแต่ไม่รู้ว่ามันเรียนประถมมันจะเข้าเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าพ่อไม่ได้
ไม่เข้าเขาให้เข้าก็หนีเขาให้เข้าก็หนี
เห็นไหม
เปิดเผยพ่อรู้แล้ว
สาเห ตุนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เพราะว่าที่เนี่ยเขาบังคับเข้าวัดเดือนละครั้งอยู่แล้วคนคริสต์อ่ะ
เหรอ
เขาจะไม่ต้องเรียนเลยเขาจะให้มาเข้าวัดส่วนคนพุทธก็จะไปทำพิธีกรรมของพุทธ เขาก็ไม่เข้าทั้งพุทธทั้งคริสต์แอบอยู่บนห้อง
อืม แล้วเห็น
อ่า
เชื่อ
บอกว่าแต่ละคนจะมีนักบุญเป็นของตัวเองอะไรอ่ะ
อ๋อ
ใช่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 มีหมด
เขาจำได้แล้วนักบุญเขาชื่ออะไรนักบุญเขาชื่อโรมาดุส ตึบเลยกู
พอที่จะซาบซึ้งเข้าไปไหม
<laughs> บาปหนาขนาดนี้ยากมาก จะพยายามรื้อฟื้นแล้วก็บทสวดอะไรแบบเยอะมากแต่ก่อนแบบครูบังคับให้ท่องไงคือหนึ่งมันหนึ่งเลยมันฝังใจไงมันฝังใจ แบบครูก็ชอบบังคับไงแล้วเราเป็นคนไม่ชอบถูกบังคับเราก็จะแอนตี้ไง
เข้าโบสถ์ได้ละ เนี่ยเขาจะเริ่มพิธีแล้ว
ไม่รู้จะทนความร้อนได้แค่ไหนนะ
ไป
ออกมาไหม้แน่เลย
ไม่รู้มันจะสั่นขนาดไหนแต่เดี๋ยวพ่อช่วยล็อกให้ไม่ต้องห่วง
<laughs> ไป
พ่อจะช่วยล็อกไป
A few inches later.
เจ้าทรงพระกรุณาเถิด ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเป็นไงลูกหายสั่นยังลูก
ก็นะครับคลิปนี้
ฮะ หายสั่นยัง
เป็นคนดีเลยครับ
โอ้โห พ่อภูมิใจมากเลยเนี่ยอย่างน้อยสุดปีศาจก็ได้ออกไปมั่งละถึงออกไม่หมดนะแต่ก็ยังออกไปบางอย่างบางส่วนบางส่วนบางส่วน
<laughs> ออกไปครึ่งตัว นะครับ
มี
พ่อภูมิใจมากพ่อภูมิใจมาก
ตอนแอบหลับด้วยเห็น
พ่อภูมิใจมาก
ง่วงเว้ย
เนี่ยวันนี้มันเป็นวันที่พ่อมีความสุข
คลิปนี้เรา
ที่ได้ลากลูกชายมาเข้าโบสถ์ได้
เหมือน
อย่างน้อยสุดพ่อก็ได้นับหนึ่งจากเขา
เห็นพ่อดีใจมาก
เอาช่องไปเลยเอาช่องไปเลย
ใช่ใช่พ่อได้นับหนึ่งจากเขาไงเดี๋ยว2 3เขาอาจจะให้พ่อกันแล้วแต่เขา
ไม่มี
เนี่ยตัวเข้ามาแล้วรู้สึกไงว่าเดี๋ยวต้องมาอีกไหมหรือว่าไง
เกี่ยว ฮะ อ๋อ
รู้สึกไง
ก็รู้สึกย้อนวัยดีรู้สึกย้อนวัยดี
ก็แล้วแต่เขาเพราะพ่อทำได้ก็คือว่าพ่อเรียกหนึ่งจากเขาได้แล้ว
รู้สึกย้อนวัยดี นี่
2 3ก็แล้วแต่เขาจะให้พ่อหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้โห โอเคครับคลิปนี้ก็พี่ยิ้มก็เป็นคนดีขึ้นมาประมาณสัก
ครับ ครับ
80% นะครับเดี๋ยวขอให้ทุกคนนะครับได้บุญจากคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับ เหรอ
EP หน้านะครับ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เหรอ ก็ฝากหลานพ่อด้วย